สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมนะครับ ต้นจาก iton5 ครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณก่อนเลยนะครับ ที่เพื่อนๆได้ดูในคลิปที่แล้วนะครับ ในเรื่องของว่าหัวหน้านะครับ สั่งงานนะครับ แล้วก็ให้ Notify เนี่ยวิ่งเข้าไปเตือนอยู่ในกลุ่มของที่เป็นลูกน้องนะครับ ที่มีในทีมของเรานั่นเองนะครับ แต่การทำตรงนั้นคือการสั่งงานจากในบอทนะครับ แล้วก็เขาวิ่งเข้าไปเก็บที่ Google Sheet แล้วก็ส่งไปที่ Notify Notify ส่งเข้ากลุ่มที่มีลูกน้องนั่นเอง ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่รับชมคลิปนี้ แล้วก็มีคอมเมนต์เข้ามานะครับ แล้วมี feedback เป็นอะไรที่ผมชอบมากเลยนะฮะ มี feedback อยู่หนึ่งท่านนะครับ ที่มีการพูดถึงเข้ามาในแชทผมก็คือว่า จะทำยังไงนะครับให้ คนที่เป็นหัวหน้านะครับ อยากส่งไปในหลายกลุ่มนะครับ ไม่ใช่ส่งแค่กลุ่มเดียวเพราะในโค้ดที่ให้ไปนะครับ ที่ผมทำโค้ดทิ้งไว้ให้เนี่ยมันจะมีการใส่โทเค็นแต่ใส่โทเค็นแค่กลุ่มเดียวนะครับ ประเด็นต่อมาคือว่าเขาบอกว่าอยากที่จะส่งหลายหลายกลุ่มแต่ข้อความ ไม่ซ้ำกันเอาละสิงานเข้าแล้วครับ คราวนี้ผมก็มานั่งคิดแล้วว่ามันก็จริงนะว่าบางทีเราทำงานนะเราจะสั่งงานจากบอทนะครับแล้ววิ่งเข้ากลุ่ม ต่างๆนะครับ แต่ให้ข้อความมันไม่เหมือนกันเลยนะครับ ผมก็ทำวิธีบ้านๆเลยนะ แต่ถ้าใครนะครับเก่งในเรื่องตรงนี้นะครับ แล้วสามารถทำได้ดีกว่านี้นะครับ ก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะครับ ว่าผมทำตรงไหนผิดตรงไหนพลาดนะครับ แต่อย่างที่บอกนะครับ วิธีบ้านๆของผมก็คือผมต้องการทำเพื่อความสะดวกนะครับ ส่วนขั้นตอนของการทำเนี่ยมันจะถูกผิดยังไงนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับอีกเรื่องนึงแล้วกันนะผมสนใจแค่ผลลัพธ์ที่มันออกมาเท่านั้นเองนะฮะเดี๋ยวไปดูวิธีบ้านๆของผมแล้วกันนะครับ ว่าทำยังไงนะ ในหน้าจอตอนนี้นะครับ ผมมีปุ่มขึ้นมาแล้วด้วยนี่ ปุ่มที่เอาไว้ เข้าไปสั่งงานนะครับ ไม่ต้องไป keyword อะไรแล้วนะนี่ ผมก็คลิกเข้าไปเลยนี่พอคลิกเสร็จปุ๊บ ผมก็ทำการใส่วันที่นะครับ เหมือนครั้งที่แล้วเลยนะ ก็คือผมขออนุญาตนะครับทำให้มันมีการแจ้งเตือนนะ วันนี้เลยแล้วกันนะครับ ผมต้องการให้เห็นตัวอย่างในการทำคลิปนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา ที่ผมทำอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะนี่เสร็จแล้วผมก็จะบอกนะครับ ผมจะเริ่มต้นให้ดูก่อนนะครับ ว่าผมจะส่งไปที่กลุ่มที่1นะครับ กลุ่มที่1ผมก็พิมพ์ไว้อย่างนี้นะ แล้วนี่ก็คือหัวใจหลักของมันก็คือนั่นเองนะครับ ก็คือการใส่โทเค็นนะครับ เราก็เอาโทเค็นที่เรา create ขึ้นมานะว่ากลุ่มไหนโทเค็นอะไรเราก็ต้องเก็บไว้อยู่แล้วนะ จากนั้นนะครับเราก็ใส่โทเค็นเข้าไปนี่ผมมีโทเค็นเตรียมไว้แล้วนะครับ ผมก็ใส่เข้าไปนะ แต่โทเค็นเนี่ยไม่ได้เอามาแสดงหน้า ตัวเฟกนะครับ เพราะว่าผมเก็บไว้ให้มันบันทึกเข้าไปที่ Google Sheet นะครับ จากนั้นผมคลิกเข้าไปเลยนะฮะ พอคลิกเข้าไปเสร็จปุ๊บข้อความเข้าไปแล้วนะครับ สิ่งที่ผมบันทึกเข้าไปแล้วนะ คราวนี้ผมไปทำกลุ่มที่2ดีกว่า เพื่อรอก่อนที่ Notify มันจะเตือนนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะไปทำกลุ่มที่2เลยแล้วกันนะฮะ กลุ่มที่2นะครับ นี่ผมก็กดเข้าไปแจ้งเตือนเลยนะครับ แล้วก็พิมพ์เหมือนเดิม ผมก็ใส่ไปเลยวันที่นะครับ เดี๋ยวผมใส่วันนี้นะ เพราะว่าผมต้องการให้มันแจ้งเตือนในวันนี้นะครับ แล้วก็ผมก็ใส่เวลา นี่เป็นไงครับ มันเข้ามาแล้วนะ มันเตือนแล้ว เราเข้าไปดูหน่อย นี่แน่ อันล่างเลยครับล่างสุดเนี่ยผมเขียนว่ากลุ่มที่ 1 นี่ก็คือการเตือนเข้าไปที่กลุ่มที่ 1 นะครับ กลุ่มที่1เนี่ยผมใช้เข้าไปในกลุ่มเลยนะ ผมเขียนว่า test ตัว Notify นะครับ ก็มีอยู่ประมาณ 5 คนที่อยู่ในนี้นะ คราวนี้ผมออกมานะ ผมมาทำต่อนะ ผมมาทำตรงนี้ต่อให้เรียบร้อยนะครับ เวลานะ เวลาผมก็ใส่ปุ๊บตรงนี้เหมือนเดิม ประมาณนี้ นี่ พอใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บผมพิมพ์ว่ากลุ่มที่ 2 นะครับ กลุ่มที่ 2 หลังจากนั้นนะครับ ผมก็วางโทเค็นชุดใหม่เข้าไปนะครับ มันก็เข้าไปแล้ว แล้วเราก็คลิกเข้าไปเลย แล้วก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับ มันก็จะมีการเตือนในกลุ่มที่ 2 เข้ามานะครับ ก็อย่างที่บอกเนาะว่าหัวหน้ามีหลายกลุ่มนะครับ แต่ประเด็นหลักสำคัญนะครับ ในการที่จะทำตรงนั้นก็คือ เราจะต้องเก็บโทเค็นตัวที่เป็นของห้องของกลุ่มนั้นไว้นะครับ เพื่อเอาไว้ส่งนะครับ นี่มาแล้ว กลุ่มที่ 2 ก็มาแล้วครับผมประมาณนี้นะ แต่อันนี้มันจริง ๆ แล้วเนี่ยไอ้ข้อความที่เห็นกลุ่ม 1 กลุ่ม 2 เนี่ย ตอนแรกผมทำคลิปไว้ก่อนแล้ว แต่เน็ตมันไม่เดิน ก็เลยต้องมาอัดใหม่เลย คือผมจะอัดแบบว่าทำให้มันจบในที่แบบรอบเดียวเลยนะครับ ผมไม่อยากที่จะมานั่งตัด die cut มาช่วงนี้อัดไปแล้วแล้วก็ทิ้งช่วงแล้วก็มาอัดใหม่เดี๋ยวมันจะไม่ real นะครับ มันจะไม่เห็นว่าผมทำจริง ๆนะครับ วิธีการก็คือการดัดแปลงจากเดิมนิดนึงก็ตรงที่ว่าเราเปลี่ยนจากโทเค็นนะครับ คือเราจะไม่ใส่โทเค็นไว้ก่อนเลย เราจะเป็นการรับค่าแทนนะครับ รับค่าโทเค็นเพื่อเอามาใส่ พอเอามาใส่เสร็จนะครับอีกนิดนึงก็คือ มีคนสงสัยเหมือนกันนะครับว่าพอผมให้โค้ดเข้าไปแล้วเนี่ย แล้วทำยังไงให้บอทมันมาเตือนอะไรแบบนี้นะครับ ก็เหมือนอย่างที่เคยเล่าเคยแจ้งให้ฟังนะครับ ก็คือว่าผมทำให้มันเป็นเงื่อนไข แต่ตอนที่ผมให้โค้ดเจ้าตัว Notify ไปเนี่ย ก็คือเพื่อนๆพอทำเสร็จใช่ไหมครับ พอเขียนโค้ดเขียนอะไรเสร็จเรียบร้อยเสร็จปุ๊บเพื่อนก็จะไปตั้งไอตัว trigger ไว้นะครับ ว่าเราต้องการให้มันเตือนเราช่วงเวลาไหนนะครับ อย่างตัวอย่างในคลิปอันนี้นะครับ จริงๆเราทำเป็นการแจ้งเตือนล่วงหน้าได้เลยนะแล้วก็ไปกรอกแบบนี้กรอกใส่ไปทุกวัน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 ได้เลยนะ แล้วก็เขียนข้อความที่เราต้องการลงไปนะครับ แล้วก็ทำให้มันล่วงหน้ามีการใส่โทเค็นตามวันๆไปเรื่อยๆเลยแหละ พอถึงเวลาที่เราตั้งตัว trigger ไว้แล้ว อย่างสมมติเราตั้งไว้ให้มันเตือนทุก3 ทุ่มอย่างนี้นะ มันก็จะไปจับข้อมูลใน Google Sheet ดูว่ามีวันนี้ในช่วงเวลานี้ของวันนี้นะครับ มีช่วง ข้อมูลอันไหนบ้าง แล้วก็ให้วิ่งไปเตือนที่ไหนบ้าง เราสามารถที่จะไปกรอกใน Google Sheet ทิ้งไว้เลยก็ได้เหมือนกันนะ สามารถทำได้เหมือนกันถ้าสมมติว่าคนเล่น Google Sheet อยู่เนาะแต่พอดีผมทำในตัวบอทนะครับประมาณนี้ให้บอทมันส่งไปเรื่อยๆ ส่งไปตามที่เราต้องการ แต่ตรงนี้นะครับพอหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วเราก็ไป deploy นะครับ deploy ก็ทำมันเป็น web app จากนั้นเราค่อยไปต่อตัวพารามิเตอร์ในโค้ดที่เราเขียนไว้ว่าต่อด้วยยังไงนะครับว่าเราใช้ ตัว keyword อะไรบ้างที่เป็นการที่เราจะให้ ตัว value ตัวเนี้ยที่เราอยากจะกรอกเนี่ยมาใส่ยังไง แล้วเราก็เอาไปเติมในตัวที่เป็น Dialogflow นะครับถ้าเพื่อนๆใช้ Dialogflow นะ ประมาณนี้นะ แล้วเดี๋ยวในคลิปถัดไปนะครับผมจะพา พูดถึงตัวที่ทำบอทผ่าน Google Sheet ผมเคยเกริ่นไว้อยู่ในหลายๆคลิปก่อนแล้วนะก็จะ เริ่มตรงนั้นให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทำว่าถ้าเราไม่ใช้ Dialogflow เลยเราโยนทิ้งไปเลยนะครับ เราจะเปลี่ยนมาเป็น บอท เชื่อมกับ Google Sheet โดยตรงเลยนะครับ จะได้ไม่ต้องมาเจอปัญหาที่แบบว่ามา delay มาช้ากว่าจะค้นหาอะไรเจอนะครับ เดี๋ยวในคลิปหน้าผมจะพาทำนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะ ส่วนโค้ดดัดแปลงนะครับ เดี๋ยว ผมจะทำเอาไว้ให้นะครับ แต่ผมคงเอาไปทิ้งไว้ที่ใต้ description ไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมว่ามันโดนปัญหาเรื่อง ของสิทธิ์อะไรบางอย่างของทาง YouTube นะครับ ผมก็ ยังไม่สามารถบอกได้เต็มปากในตรงนี้นะครับ ก็เอาไว้ถามกันในนอกรอบแล้วกันนะครับ เดี๋ยววันนี้ยังไงก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับ ที่รับชมมาถึงตอนนี้เลย แล้วก็ได้ประโยชน์แน่นอนนะครับ ในชุดนี้นะครับ ในการต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ ก็หวังว่านะครับที่มาถามผมแล้วมี feedback กลับมาเนี่ยก็คงน่าจะได้คำตอบ ที่ต้องการแล้วนะครับ ผมก็ไปจัดการทำตรงนี้มาให้แล้ว แล้วก็ตัวโค้ดนะครับ ก็เดี๋ยวเข้ามาในกลุ่มผมได้เลย แล้วผมจะทิ้งเอาไว้ในโน้ต แล้วก็เพื่อนก็ไปโหลดเอาแล้วกันนะครับ แล้วก็ไปลองดูแล้วกันนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับที่รับชมมาจนถึงตอนนี้นะครับ ถ้าชอบในคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ